Let's go.
ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mungkorn online นะครับ วันนี้จะมารีวิวของอีกอย่างนะครับ ก็น่าจะเป็นหนึ่ง item ที่ผมอยากลองนำมาใช้ดูนะครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ นั่นก็คือข้อต่อขาตั้งไฟนั่นเอง โดยข้อต่อแบบนี้นะครับ จะทำให้การตั้งขาตั้งแบบเสาธรรมดานะครับ สามารถปรับ เอนได้นะครับ เก้าสิบ องศา สี่สิบห้า องศา หกสิบ องศาอะไรประมาณนี้ นะฮะ ก็ผมจะใช้กับตัว ไฟ แอล อี ดี สามร้อย นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็น้ำหนัก ไม่หนักไม่เบาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอต่อแบบนี้ก็จะมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ โอเคครับ เราเริ่มมาแกะกล่องกันนะครับ อ่า ข้างในก็จะเป็นเสาลักษณะประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เป็นถุง เหมือนใส่ของถ่วงน้ำหนักนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อ นี่นะครับ ต่อระหว่างตัว ขาตั้งไฟนะครับ แกะออกมาดูเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราน่าจะต้องใส่ขาตรงนี้นะฮะ หรือเปล่า เดี๋ยว ปรับยังไง อ๋อ ก็คือเราสอดตัว ตัวไม้นี่นะครับ ตัวไม้นี่ อันนี้ก็คือเสียบ เสียบขาตั้งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ สอดอีกตัวนี้ เสียบตรงไหน อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลอง เอาภาพไกลๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันทำไมล็อกไม่อยู่ หมุนแน่นละ ล็อกไม่อยู่ อ๋อ ต้องเป็นอันเล็ก นี่นะครับ มันจะมีขาใหญ่นะครับ รอสำหรับเหล็กอันใหญ่นะครับ ช่องนี้ แต่อันนี้ก็จะเป็นเหล็กอันเล็กนะครับ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ไข ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะปรับระดับไม่ได้นะครับ ถ้าปรับระดับเนี่ยต้องคลายนี่ เราก็ ปรับเสร็จปุ๊บก็ล็อก เหมือนเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองติดตัวไฟ แอล อี ดี จริงๆเลยนะครับ อยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองตั้งประกอบนะครับ ก็ต้องขอกางขาให้มากกว่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งแบบเล็กนะครับ ไม่รู้จะ ยึดได้อยู่หรือเปล่านะฮะ ตั้งประมาณนี้ ปึ๊บ ชูประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะเสียบต่อเข้ากับ แอล อี ดี ก่อนนะครับ อันนี้ก็ต่อเข้ากับ แอล อี ดี หัวคนละรูกันเหรอ อ่า หัวรูเดียวกันอยู่นะครับ แต่มันค่อนข้างจะใหม่นิดนึง นี่นะครับ แล้วเราก็ยึด ยึดตัวขานะครับ อันนี้ก็ปรับก่อนก็ได้นะครับ อ่า เพราะว่า ยึดตัวขาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่นะครับ เราก็ล็อกตรงนี้ก่อน ปึ๊บ แล้วก็ เอ็นนิดนึง นี่นะครับ เราได้องศาปุ๊บ เราก็ล็อก อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยให้ดูว่าภาพใหญ่มันเป็นยังไงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ มันก็จะทำให้ไฟเรานะครับ ปรับองศาได้ดีขึ้นนะฮะ หรือว่าจะเอียงอย่างนี้แล้วก็ตั้งเป็น ไฟโคมก็ได้นะครับ ก็คือพอเราได้องศานี้ปุ๊บเรายืด แต่ว่าถ้า เราปรับอันนี้ขึ้นไปนะครับเราควรจะใช้ ตัวถ่วงน้ำหนักตัวนี้นะครับเราหาอะไรมาใส่ ถ่วงน้ำหนักนะครับเป็นทรายเป็นอิฐอะไรก็ได้นะครับให้มันพอมีน้ำหนักนะฮะ แล้วก็ห้อย ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับลักษณะของไฟที่จัดแล้วนะครับ อ่าเวลาเราส่องถ้าส่องจากมุมอย่างนี้นะครับส่องไฟจากมุมอย่างนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าข้างหลังเราเนี่ย จะไม่มีเงารบกวนนะครับจะไม่มีเงาของเรารบกวนอันนี้ยังไม่ได้ฉายไฟด้านหลังเป็นไฟแอมเบียนนะครับก็คือเอาให้ดูกำแพงเปล่าๆนะฮะ ก็ลักษณะการจัดไฟ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเปรียบให้ดูความต่างนะครับระหว่าง จัดไฟแบบเก้าสิบองศากับพื้นแล้วก็อันนี้โค้งมาประมาณสี่สิบห้าองศานะครับอันนี้ก็คือปรับองศาไฟนะครับ อ่ะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับก็จะเห็นว่าตรงฝั่งนี้นะครับจะมีเงา อ่ะเนี่ยช่วงแขนที่ผมยกเนี่ยหลัง หลังแขนที่ผมยกจะมีเงาตรงหัวผมอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งแตกต่างกันประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนชอบครับ และยิ่งถ้าเราจัดไฟด้านหลังเนี่ยถ้าไม่มีเงาของเรานะครับมันก็จะ ดูสวยดูโอเคกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู สถานการณ์อื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจำลองนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เรามาถ่ายรูปแล้วก็เซตให้มีแสงรบกวนนะครับด้านหลัง อ่าถ้าเราใช้ตัวโคมไฟนะครับด้านบนเนี่ยผมยิงไฟอยู่นะฮะ มันก็จะเป็นสี อ่าสีสีผิวเราปกตินะครับไฟขาวตามที่ยิงนะฮะ แต่นี้จะแรงหน่อยผมไม่ได้ปรับไฟสูงมากนะฮะเดี๋ยวลองปรับ ให้ไฟดูมีความสูงขึ้นกว่านี้ อ่าถ้ามันสูงเนี่ยครับมันก็จะ ไม่ได้แรงเท่าตอนแรกนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีแสงสีแดงจากหลอดไฟนี้ นะครับเป็น ยิงเข้ามาให้เรามีแบบว่าแสงรบกวนด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะดูเท่มากขึ้นนะฮะแล้วก็ด้านหลังก็ยังเป็นไฟสีแดงที่เราเปิด ให้มันมีแสงรบกวนนะครับ อ่ะหน้าเราก็ยังจะดู โอเคอยู่นะครับประมาณนี้ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนองศาไฟเป็นแบบปกตินะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะฮะ เนี่ยครับจะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวแสงไฟนี้แล้วนะครับสีแดงเนี่ยมันจะหายไปนะครับแล้วความสวยของฉากมันก็จะลดลงนะฮะ หรือว่าเนี่ยลำโพงก็จะไม่เป็น สีตามไฟที่เราเซตอย่างนี้แล้วนะครับมันก็จะเป็น สีขาวของแสงไฟ ไฟหลักที่เรายิงมานะฮะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวลองให้ดูแบบมุมอื่นหรือว่ามุมไกลๆดูบ้างนะครับ โอเคครับอันนี้ลองเปลี่ยนมุมในฉากดูนะครับ ก็จะเห็นว่า แสงด้านหน้านะครับก็ยังจะดูชัดเจนดูเคลียร์อยู่นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะมีตรงนี้นะครับข้างหน้าผมฝั่งนี้เนี่ยจะมีสีน้ำเงินจากไฟนีออนสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับส่วนฝั่งนี้ยังจะมีไฟสีแดงอยู่นะครับ นี่ ด้านหลังนะครับก็ยังเป็นตัว สีนีออนนะครับที่ยังมีสะท้อนแสงอยู่จากไฟนีออนทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ไฟหลักมาเนี่ยตัวแสงนีออนมันจะไม่เรืองแสงแบบนี้นะฮะ แล้วก็ จะทำให้ผมเนี่ยไม่มีเงาด้านหลัง ถ้าสังเกตนะครับจะไม่เห็นเงาที่ด้านหลังผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ดูเป็นภาพตัดต่อด้วยนะครับเพราะว่าก็ยังมีแสงไฟทั้งสองจุดนะฮะ ประมาณนี้ คร่าวๆประโยชน์ของไอตัวไม้ที่สำหรับปรับองศาไฟนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค หรือว่าถ้ามีใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดไฟนะครับ ก็อย่าลืมว่า ถ้าซื้อมาแล้วเราใช้ไฟตัวใหญ่หน่อยนะครับต้องมี อะไรมาถ่วงนะครับตรงนี้ ต้องมีแนวถ่วงนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับขาตั้งไฟล้มเนี่ยถ้าไฟล้มขึ้นมาก็ ไฟตัวนึงก็หลายตังค์นะครับเราก็ safe safe ไว้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าขาตั้งไฟเนี่ยต้องมีความแข็งแรงมากกว่านี้นะครับแต่ว่า ขาตั้งที่ผมใช้เนี่ยใช้กับไฟตัวนี้เอาอยู่ครับขาตั้งเล็กก็ได้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เห็นไหมฮะเพราะว่าพอเปลี่ยนมุมปุ๊บ นี่นะฮะ อ่าโอเค พอเปลี่ยนมุมนิดนึงก็ เราจะเห็นว่าลักษณะเปลี่ยนไปโอเค จะประมาณนี้ โอเคครับใครมีอะไรข้อสงสัยเกี่ยวกับ การจัดแสงก็ลองคุยกันได้นะครับว่า ปกติจัดแสงถ่ายรูปจัดประมาณไหนนะครับหลังๆเนี่ยผมทำงานกับทีม production ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเริ่มจัดแสงเป็นบ้างนะครับแต่ว่ายังไม่เซียนเท่าไหร่นะครับหรือว่าใครมีอะไร มีความรู้อะไรที่ผมยังไม่รู้เนี่ยคอมเมนต์แนะนำกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับส่วนจะมีอะไรเด็ดๆหรือว่ามีอะไรดีๆนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกัน
Let's go.